6PAX NEWS.
สวัสดีครับ พบกับผมวิคเตอร์ในช่วงของ Six Pack News ครับ Six Pack News เรื่องแรกนะฮะเป็นเรื่องราวหรูๆที่ส่งตรงมาจากมหานครดูไบอีกแล้วนะฮะเมื่อเขาเปิดตัวรถพยาบาลสปอร์ตครับ Lotus Evora นั่นเองที่มีราคาสูงถึงคันละ 6 ล้านบาทเลยนะฮะซึ่งรถคันนี้เนี่ยมีความเร็วสูงถึง 261 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ช่วยให้ทีมแพทย์เนี่ยเข้าถึงจุดเกิดเหตุได้ภายใน 3-4 นาทีเท่านั้นครับและจะถูกนำมาใช้ภายในสิ้นปีนี้นะฮะโดยเจ้าหน้าที่ทั้งหมดเนี่ยกว่า 50 คนจะต้องได้รับการฝึกฝนในการขับรถคันนี้ก่อนด้วยนะฮะแต่สำหรับผมแล้วเนี่ยผมว่าคนไทยไม่ต้องอิจฉาเขาหรอกนะฮะเพราะว่ารถมูลนิธิร่วมกตัญญูของเรานะฮะก็รวดเร็วไม่แพ้ชาติใดในโลกอยู่แล้วครับ ข่าวที่2ครับก็เป็นแคมเปญที่กรุงลอนดอนเนี่ยร่วมกับองค์กรพิทักษ์เรื่องความสะอาด Keep Britain Tidy นั่นเองครับที่เขาออกมารณรงค์นะฮะให้ชาวเมืองตระหนักถึงการทิ้งก้นบุหรี่ให้เป็นที่เป็นทางนั่นเองครับเพราะว่าปัจจุบันนี้นะฮะชาวเมืองหลายคนคิดว่าการทิ้งก้นบุหรี่ลงพื้นเนี่ยเป็นเรื่องเล็กๆสิวๆนะฮะแต่พวกเขาหารู้ไหมครับว่ารัฐเนี่ยจะต้องเสียงบประมาณกว่า 3.8 ล้านปอนด์ต่อปีเลยนะฮะเพื่อกำจัดก้นบุหรี่ประมาณ 6 ล้านตัวครับเดี๋ยวเราไปดูคลิปรณรงค์กันดีกว่าครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ คนไทยเนี่ยก็ควรดูไว้เป็นแบบอย่างนะฮะ เพราะว่าเรื่องบางเรื่องเนี่ยที่เล็กๆสิวๆแบบนี้เนี่ยอาจจะเป็นเรื่องสิวหัวช้างก็เป็นได้นะครับ ข่าวที่ 3 ครับ เป็นเรื่องล้ำๆที่มาจากโคเปนเฮเกนนะฮะหนึ่งในเมืองที่ได้ชื่อว่าล้ำที่สุดในโลกนั่นเองครับ เมื่อเขาเปิดตัว Cycle Snake หรือว่าถนนยกระดับสำหรับจักรยาน ที่ยาวถึง 721 ฟุตครับ กว้าง 13 ฟุต ถือว่าสุดยอดมาก ๆ เลยนะฮะ เพราะว่านอกจากจะช่วยลดปัญหาการจราจรแล้วเนี่ย เพิ่มความปลอดภัยและรวดเร็วให้กับคนขับขี่จักรยานแล้ว ความสวยงามของมันครับ ยังช่วยดึงดูดให้ชาวเมืองหันมาปั่นจักรยานมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนะฮะ แถมยังดึงดูดให้กับนักท่องเที่ยวเนี่ยมายลโฉมกับสิ่งก่อสร้างที่ล้ำสมัยอีกด้วยนะฮะ ถือว่าเป็นไอเดียที่สุดยอดจริง ๆ ครับ มาต่อกันกับข่าวที่ 4 ครับ เป็นเรื่องน่าชื่นชมครับ เมื่อ hair stylist หนุ่มชาวนิวยอร์กคนหนึ่งนะฮะ เชื้อสายฟิลิปปินส์ที่มีชื่อว่ามาร์คบัสทอสนะฮะ เขาออกมาให้บริการตัดผมฟรีทุกๆวันอาทิตย์ครับให้แก่ผู้ยากไร้ในมหานครนิวยอร์กโดยเขาเองเนี่ยเริ่มต้นตัดผมฟรีให้กับทุกคนมาตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปี 2012 นะฮะเพียงเพราะคิดว่าทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกันครับทำไมคนไม่มีเงินถึงตัดผมกับเขาไม่ได้รวมถึงเป็นการสร้างความรู้สึกดีๆครับได้ช่วยเหลือผู้อื่นซึ่งเป็นกำไรทางจิตใจนะฮะที่ประเมินราคาไม่ได้จากที่ไหนอีกด้วยนะครับถือว่าสุดยอดมากๆเลยครับ ข่าวที่5ครับเป็นคลิปของคู่รักชาวจีนคู่หนึ่งครับที่ฝ่ายหญิงเนี่ยกำลังใช้เงินนะฮะฟาดหัวสามีครับเพราะว่าเขาเนี่ยจับได้ว่าสามีของเธอครับแอบซ่อนเงินที่ทั้งคู่เนี่ยจะใช้สร้างบ้านร่วมกันในอนาคตนะฮะโอ้โหสุดยอดมากๆนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าจะดุเดือดขนาดไหนครับ
哦，我们简单说好不好？
不行，你再给我说清楚。我说你现在胆子越来越大了，是不是？你看你这头发掉的，都快光了，人家做这个事是不是？你还挡是吧？这个钱钱过算了的，你还剪它干嘛？你还剪它干嘛嘞？给我钱上！你给我钱，好好跟我说。
好吧，我。
大点声，抬起头看着我，说。
เอาเป็นว่าถ้าคิดจะทำแล้วไม่เนียนเนี่ยก็อย่าทำเลยดีกว่านะครับเอาละฮะปิดท้าย Six Pack News วันนี้กันด้วยเรื่องของหนังสือที่มีชื่อว่า On the Destiny of the Soul นะฮะที่โด่งดังยิ่งขึ้นครับเมื่อคณะนักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดนะฮะได้ออกมายืนยันครับว่าหนังสือเก่าจากศตวรรษที่ 19 ที่พบในห้องสมุดของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดเล่มนี้นะครับทำมาจากหนังของมนุษย์ 100% ครับอยากจะเห็นแล้วใช่ไหมล่ะครับว่าหน้าตาของหนังสือเล่มนี้เนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าครับ แล้วกลับมาติดตาม Six Pack News และผมวิคเตอร์คนมี Six Pack ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับวันนี้หมดเวลาแล้วผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Six Packs News.